เกิดเหตุไล่ยิงกันเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดประมาณสักตีสามเศษๆนะครับที่เลี่ยงเมือง อนุบาลกำแพงเพชรแล้วก็ หน้าศาลเจ้าพ่อกวนอู นะครับเรื่องนี้เรื่องแบบนี้นะฮะ นโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย เรื่องความเดือดร้อนความทุกข์ร้อนและเหตุเกิดตีสามเนี่ย ท่านให้นโยบายว่าต้องทำแบบรวดเร็วทันทีให้ทันเหตุการณ์นะครับ วันนี้ก็ทางคณะ ทั้งกองสืบทั้งกองเมืองนะฮะช่วยกัน คลี่คลายตรงนี้นะครับก็สามารถ แล้วก็ บางรายก็จะเป็นเด็กเยาวชนอันนี้เราต้องขออนุญาตสงวนรายละเอียดไปนิดนึงนะฮะอยู่ในห้าห้ากระบอกหกกระบอกแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์หกคัน นะครับได้รายละเอียดนะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยผมอยากจะขออนุญาตเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องฝากรบกวนไปทางท่านผู้ปกครองนะครับรวมถึงทางผู้นำ ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยอะไรต่างๆเราได้ส่งข่าวแจ้งมาทางหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งสองสาม
สองฝั่งนะอย่างอย่างที่เห็นนะครับก็มีรถมอเตอร์ไซค์ก็จับรถก็อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
รถจับได้ทั้งหกคันครับยึดได้ทั้งหกคัน
แล้วมีเด็กมีที่จับไม่ได้ก็จะเป็นตัวสีแดงครับฝั่งนี้ก็จะสามคนฝั่งนี้สองคน ฝั่งนี้สามคนครับแล้วก็จะมีที่
จับได้
ตัวครับ
จับได้สีแดง
จับได้สีแดงครับโทษทีครับ
จับได้สีแดง
สามคนครับ ฝั่งนี้ก็สามคนแล้วก็ที่หลบหนีไป เอา เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้ว เลิกนะ เพื่อนเพื่อนอายุต่ำสุดเท่าไหร่
อันนี้อายุเท่าไหร่ เก้า ห้าเลย เก้า
โน่ไหน โน่สิบสี่ใช่ไหมเรา สิบเจ็ดสิบเจ็ด สูงสุด
ท่านครับอาวุธปืนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคลิปเดียวกันไหมครับ
เดี๋ยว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 อธิบายก่อน
เนาะโอเค อาวุธปืน เท่าไหร่สาม
สี่สิบ
สี่สิบเจ็ดกระบอก
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดกระบอกเจ็ดกระบอกครับ ข้อมูลนะครับ สิบสี่วันนะครับแล้วก็จับยาเสพติดเกือบสามร้อยรายครับหมายจับสามสิบสามหมายนะครับเป็นผลงาน นะครับตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับระดมกวาดล้างนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรได้มีความอุ่นใจว่า ตำรวจกำแพงเพชรมุ่งมั่นทำงานตามนโยบายแล้วก็ดูแลทุกสุข ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
สักครู่นะครับขอวิดีโอนะครับ
ผู้ ผู้มีพฤติกรรมเรื่องอาวุธปืนเราก็ไปเช็ค ไปรีเคลียร์ก็ไปเช็ค พอเช็คมาก็ไปค้นเอ่ยดักค้นอะไรก็ว่ากันไปหนึ่งสองสาม